ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ ในยุคสังคมไร้เงินสดเช่นทุกวันนี้ การใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต หรือการบริการการเงินอิเล็กทรอนิกส์ ถือเป็นตัวเลือกที่สะดวกมากๆ สำหรับคนที่อยากจะหลีกเลี่ยงการใช้เงินสด ลดการสัมผัสนะคะ แต่เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพ ที่คอยอาศัยช่องโหว่ทางการเงินจากการทำธุรกรรมเหล่านี้ด้วย และวันนี้ชบาก็มีทริคง่ายๆในการใช้บัตรเครดิตให้ปลอดภัยมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยคือให้เราเซ็นชื่อหลังบัตรทันที เมื่อได้รับบัตรเครดิตใบใหม่ เพื่อป้องกันผู้อื่นแอบนำบัตรเครดิตของเราไปใช้นะคะ สอง คืออย่าปล่อยให้บัตรเครดิตนั้นคลาดสายตา โดยเฉพาะเวลาเติมน้ำมันที่ปั๊ม หรือการรูดซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้า ให้เราคอยสังเกตหรือเดินตามไปดูเวลาพนักงานนำบัตรไปรูดทุกครั้งนะคะ สาม เช็คยอดเงินก่อนเซ็นชื่อทุกครั้ง เวลาใช้จ่ายซื้อสินค้า ควรตรวจสอบจำนวนเงินในเซลล์สลิปว่าตรงกับราคาสินค้าที่เราซื้อหรือไม่ก่อนเซ็นทุกครั้งนะคะ สี่ ปกปิดรหัส ซี วี วี เลขสามหลักด้านหลังบัตรค่ะ อาจจะเป็นการขูดเลขหลังบัตรออกนะคะ เพราะรหัส ซี วี วี นั้นเป็นรหัสการยืนยันตัวตนที่ใช้ในการทำธุรกรรมหรือชำระสินค้าออนไลน์ค่ะ ห้า ทำธุรกรรมออนไลน์กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเท่านั้น สำหรับการทำธุรกรรมออนไลน์ผ่านบัตรเครดิต ควรเลือกเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ เช่นเว็บไซต์ที่ต้องมีการใช้รหัสผ่าน โอ ที พี ในขั้นตอนการชำระเงินเป็นต้นนะคะ หก แนะนำให้เลือกบัตรเครดิตที่มีวงเงินน้อยที่สุด สำหรับไว้ใช้ทำธุรกรรมออนไลน์ เพราะหากเราพลาดตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพจริงๆ ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะอยู่ในวงเงินไม่สูงมากนัก เจ็ด ตรวจสอบความถูกต้องของรายการธุรกรรมกับใบแจ้งหนี้ทุกเดือน เก็บเซลล์สลิปบัตรเครดิตของทุกรายการที่ใช้จ่าย เพื่อไว้เปรียบเทียบกับใบแจ้งยอดบัญชีที่ธนาคารส่งมาให้ตอนสิ้นเดือนว่าตรงกันหรือไม่ แปด ตั้งค่าการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต โดยตั้งค่าการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันของบัตรเครดิต หรืออีเมลก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีการตัดเงินจากบัตรเครดิตของเรา เก้า อายัดบัตรเครดิตแล้วก็โทรแจ้ง call center ของธนาคารทันที เมื่อพบรายการแจ้งเตือนหรือรายการเรียกเก็บเงินที่ผิดปกติค่ะ สิบ สมัครบริการ Verify by Visa หรือจะเป็น Mastercard Secure Code หรือจะเป็น เจ ซี บี J Secure ค่ะ ซึ่งจะเป็นบริการในการชำระค่าสินค้าและบริการผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยใช้รหัสผ่าน Password และข้อความยืนยันส่วนตัว ซึ่งจะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ โดยเราจะมั่นใจได้ว่าการทำรายการใช้จ่ายผ่านร้านค้า อีคอมเมิร์ซ ที่ลงทะเบียนไว้กับ Visa Mastercard หรือ เจ ซี บี อย่างถูกต้อง เพื่อให้การทำธุรกรรมบนอินเทอร์เน็ตนั้นไม่สะดุด ผู้ใช้สามารถมั่นใจกับการรักษาความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล สร้างความอุ่นใจให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วถ้าหากเราตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้วล่ะ จะทำยังไงไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เราทำบัตรเครดิตหาย หรือถูกขโมย หรือแม้แต่การถูกนำเลขบัตรเครดิตไปใช้งาน เราจะสามารถจัดการกับปัญหาเบื้องต้นได้อย่างไร มาดูกันนะคะ ขั้นแรกคือแจ้งอายัดบัตรเครดิตทันทีเมื่อรู้ตัวว่าบัตรหาย หรือมีรายการทำธุรกรรมผิดปกติ โดยสามารถแจ้งได้ผ่าน call center ของธนาคารหรือสถาบันการเงินเจ้าของบัตร ซึ่งเจ้าหน้าที่ call center จะส่งแบบฟอร์มเอกสารร้องเรียน และปฏิเสธการจ่ายให้กรอกข้อมูล ให้เรารีบดำเนินการทันที หรือในกรณีที่เราเปิดใช้บริการแอปพลิเคชันบัตรเครดิตของธนาคารบางธนาคารเราสามารถทำรายการระงับการใช้บัตรชั่วคราวได้เองนะคะ โดยการทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน แล้วค่อยโทรแจ้ง call center เพื่อจำกัดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการถูกขโมยใช้งานเป็นลำดับถัดไปได้ค่ะ สอง แจ้งความบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจนะคะ เพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันว่าบัตรเครดิตหาย หายเมื่อไหร่ แล้วก็หายที่ไหนสาม ตรวจสอบรายการเรียกเก็บเงินในใบแจ้งหนี้ว่ามีรายการธุรกรรมที่เราไม่ได้เป็นผู้ใช้อยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีการเรียกเก็บเงินก็ถือว่าจบเรื่องนะคะ แต่ถ้ามีรายการเรียกเก็บเงินรายการแปลกๆ เราสามารถดำเนินการได้ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือทำหนังสือปฏิเสธรายการเรียกเก็บเงินที่เราไม่ได้ใช้ และแนบสำเนาบันทึกประจำวัน ส่งไปยังธนาคารหรือสถาบันการเงินเจ้าของบัตร โดยส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับไว้นะคะ นอกจากนี้แล้วเก็บเอกสารทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน ชำระบัตรเครดิตตามรายการที่ได้ใช้จ่ายจริง ยกเว้นหนี้ที่เกิดจากบัตรสูญหายหรือถูกขโมย เช่น หากเรามีการใช้จ่ายบัตรเครดิตจริง ห้าพัน บาท แต่ถูกขโมยใช้ไป หนึ่งหมื่น บาท เราก็ชำระเพียงในส่วนที่เราใช้จริงนั่นก็คือ ห้าพัน บาทค่ะ และทุกครั้งที่ธนาคารแจ้งให้ชำระหนี้รายการที่ไม่ได้ใช้งานจริง ให้ทำหนังสือแจ้งปฏิเสธรายการที่ไม่ได้ใช้งานทุกครั้งนะคะ ถ้าถูกฟ้องคดีต้องสู้คดี ให้เตรียมตัวในการสู้คดีด้วยนะคะ อย่าละเลยหรือปล่อยทิ้งไว้ เพราะอาจมีคำพิพากษาให้เราต้องชำระเงินได้ หากเราไม่สู้คดี เอกสารที่ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ อย่างแรกนั่นก็คือสำเนาหนังสือปฏิเสธรายการใช้บัตรเครดิต หรือหนังสือทักท้วงการใช้บัตรเครดิตค่ะ สอง สำเนาภาพถ่ายบัตรเครดิตในใบที่มีปัญหานะคะ สาม ใบแจ้งหนี้บัตรเครดิต สี่ ใบไปรษณีย์ตอบรับค่ะ และ ห้า เอกสารที่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเราควรระมัดระวังตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อจากการทำธุรกรรมเหล่านี้นะ โดยตรวจสอบการทำธุรกรรมของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ระมัดระวังในเรื่องของการผูกบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตในการทำธุรกรรมออนไลน์ โดยเฉพาะกับเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มที่มีความเสี่ยง เช่นเกมออนไลน์ รวมถึงแพลตฟอร์มที่ไม่มีการยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งาน หรือไม่มี โอ ที พี นั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ลดความเสี่ยงจากการถูกมิจฉาชีพมาใช้บัตรเครดิตของเราได้มากแล้วค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ